กำลังถ่ายทอดสดสวัสดีค่ะ ยังไม่มีใครดูนี่ไง
จะมานั่งตรงนี้กันนะ เอาสีได้ก็ได้แต่ว่าอยาวสดอะ
อืม
บ่งาม นี่บ่
นี่ล่ะ
สวัสดีจ้า
บ่มีไผเบิ่งอยู่ ยังบ่มีไผเบิ่งอยู่ สวัสดีคนดูสองคนนะคะ ฟังมาแล้ว12คน สวัสดีคนดู 12 คนค่ะ
สวัสดีคน สวัสดีจ้า
มื้อนี้วันคริสต์มาสเนาะจ้ะ เขาก็ให้ใส่เสื้อแดง อยู่ละเวจ้า เป็นคนอำเภอพิบูล สาวอุบล อุบลราชธานี
ใส่เสื้อตัวนี้คือสวยงาม
เอาลูกโป่งออกนะมันแดงเลย
มันปรับสีได้อยู่บ่
ได้
ฮะ
ได้
เดี๋ยวเลยสวัสดีครับ
17คนแล้วครับ
เออปรับสีได้
เจ้าคือมางามแท้ สาวฟางเนาะงาม
สาวแน่น
ฉันว่าเอาสีเก่าดีที่สุด
เออ
มันคือเป็นสีแนวนี้วะ มื้อนี้บ่ค่อยหนาวแล้วจ้ะ มันเป็นแสงโพดของฟางตอนเรายืนอยู่นี่
ซุ่มบ่ได้ฝึกนั่นเขาบ่ให้
หยังเนาะมัน
สาวข้างหน้ามาขี่เส้นหน้าอายแน่นะ
<laughs>
เขาไลฟ์สดอยู่
เขียนก็ยาวอยู่ <laughs> อย่าอย่าอย่าเอามา อ๋อ ถ้าเจ้าสิว่าข่อยเป็นอีหยังเนี่ยบัดนี้
ไป
อันนี้พี่ปูค่ะ
ฮัลโหล
เศร้าหนาวเหรอจ๊ะพี่น้อง มันห่อนเหรอไหม หนีเด้อข่อยจับขาเจ้าค่ะ
โอ้ยจับอีหยังขาอี
จะเอาเขียนข้างย่างมาใส่ข่อยไหม
เดี๋ยวจับขาเจ้าจะได้เบาหวาน
มัน คือแห่งแนวนั้น
ปาก เบาหวานเจ้าได้กินไหมคะ
แบตเตอรี่ต่ำอีกแล้ว คิดฮอดสาวพี่ม่วนจากหนุ่มพี่ม่วนคือกันจ้ะอยู่พี่บุญอยู่ทางไหนเนาะค่ะ ซื้อฟางที่ครับนะฮักเนาะสาวอุบลนี่น้องฟางจ้า
เดี๋ยว
คือบ่เอาจานคือบ่เอาซ้อน ซ้อนใส่พัดอันนี้ไหม
เดี๋ยวซื้อไป
โย่ โย่เอาสอบสอบเลย กูลืมสองอันเลยวะอันเดียวเดียวเอาจานวางนะ เอาไปได้กันเลยพี่ ถือมาถือมาถือมา เออเออ
เมอรี่คริสต์มาส
มีผู้สาวเบิ่งบ่เดี๋ยวนี้มีแต่ผู้บ่าว
22 คนดูแล้วครับ ตำบลดอนจิกทางไว้ช่อง โอ้ยอยู่บ้านดอนจิก
บ่มีผู้สาวเลย
เอิ้นผู้สาวมาเบิ่งไอ้ม่อนแน่ มีแต่ผู้บ่าว อายุกทมดิเอาโควิดมาอีกแล้ว
อย่าเอาโควิดลงมาบาดเด้อ
จานม่อนมีจักแถววะ มีแต่เป็นหมัดแล้ววะมันมีแถว
เดี๋ยวนี้ให้แหนมไปปล่อยให้แล้วตัวบ่ได้เฮ็ดเองแล้ว
<laughs> มันไม่เห็นเนาะ ตำรวจลงจ้ะ เขาเจ้าหัวไอ้ม่อนเขาจะว่าฮ่าฮ่าฮ่าเขาจะ มันนี่ไอ้ม่อน เป็นซันตา
บ่มีผู้สาวแล้วเดี๋ยวจีบผู้สาวแบบพงศิษฐ์คัมภีร์ให้เบิ่งได้นี่ฮู้บ่อิหยังฟังแหนน ไปหยังจีบผู้สาวแบบพงศิษฐ์คัมภีร์รู้ไหมยังไง
ไม่รู้
สำลักความสุขจนล้นเลย
<laughs> มันร้องเพลงจีบเจ้าฟาง กินข้าวแล้วบ่จ้าพี่น้อง 30 คนดูแล้ว ไอ้หมอน30แล้ว สาวฟังร้องเพลงให้ฟังแน่
ลองว่าเป็นจ้า
บอกว่ามึงหยุดวันไปเครื่องมือหรอ
ตัวเล็กสเปคใครครับ
โสดนะคะ
เอ้ย เป็นตาเอาไฟไปสุมน้องฟาง น้องฟางน่ารักค่ะกำลัง19ปี แม่นบ่
จะเข้า20แล้วเดือนหน้า
น้องฟางเพิ่ง19ปี ตำส้มกินอีกยังโอ้ยมันยังเช้าอยู่แหมจักโมงอะ โอ้ยกำลัง5 โมงข้าวเที่ยงตอนเที่ยงๆพู้นล่ะจ้ะ แซ่บเด้อตำบักหุ่งข้อยนะ
โสด บ่ทั้งสองคน
ฮะ สวัสดีค่ะ
โสดหมด
แซ่บอีหลีเดะ หนูบ่ได้อวดบ่ได้อ้างเดะ
มาลองเด้อเบิ่งเด้อ
มาลองชิมเบิ่งเด้อ ไอ้ม่อน นี่จ้ะไอ้ม่อนไอ้ม่อนอยู่นี่จ้ะ
ครับผม มื้อนี้เขาให้ใส่เสื้อแดงเนาะมีแดงอยู่ตัวเดียว ตัวน้อย
<laughs> มื้อนี้
ๆวันคริสต์มาส
คนยังบ่ทันได้มีค่ะเงียบๆจะมีช่วงเข้ามาประมาณบ่าย
เรื่อยๆจ้า
ตอนบ่ายตอนแลงนะครับ
ๆพี่น้องจะว่าไอ้ม่อนคือหยังใส่หมวกเขา ข้อยว่าใส่หมวกอยู่นำหมู่นี่คือจั่งคนแคระทั้งเจ็ดนี่เขา <laughs> หมวกสีกะโดกะเดอยู่ คือคนแคระ เจ้าคือเป็นตาอุ่นแท้วะ โอ้ยจนร้อน ร้อนบ่ฟาง
ร้อนมากเลยจ้ะ
แต่ก็ต้องใส่ค่ะบ่มีเสื้อแขนสั้นสีแดง อันพวกข้อยอยู่อั่นประเทศอิหยังวะประเทศอุบล <laughs> ใส่เสื้อแขนยาว แต่ว่าคือคนแคระบ่ล่ะมึงเด้อหมวกแต่ละคนจ้ะวะ มาละมาแล สี อยากเบิ่งโดนโดนแต่แบตสิหมดแล้ว แบตเครื่องนี้ก็สิเบิดคือกันล่ะจ้ะมื้อแลงสิมาไลฟ์ใหม่ ไลฟ์ใหม่ จะไปแล้ว จะทำงานแล้วค่ะ
100กว่าบาทแต่เป็นของปลอม20 บาทก็มี
ฮะ
ใส่แบบเดียว บาท20 20 บาทก็มี ของแท้นะ
ผู้สาวคืองามแท้ อันนี้ไอ้ม่อนจ้า
เอากล่องล้างมือเดี๋ยวนี้
ซื้อในอันนั้นน่ะ
แต่ว่าคือคนแคระบ่ล่ะเอาเบิ่งหมวกแต่ละคนติล่ะ
ซื้อสองแถมหนึ่ง
น้องฟาง งามอยู่แต่ว่าดำ สิพาไปเบิ่งผู้สาว
เอากล่องนั้นจังบ่ดำ
สาวปูกับสาวเนตร สวัสดีค่ะผู้สาว อันนี้พี่ปูนะคะ อันนี้พี่เนตรค่ะ เงยหน้าขึ้นมาให้เบิ่งแหน่ คือสิบ่โสดอะนั่งคุยโทรศัพท์อยู่เนี่ย
โสดแต่ไม่สนิท
จะไปแล้วนะคะ
ถ่ายรูปให้แน่ เอา
ไปก่อนเด้อพี่น้อง
กำลังสีบอก เอามา
ฟางบ๊ายบายนะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ มื้อแลงมาพ้อกันใหม่ อะ
ตัวซื้อกู
ไปไวแท้เขาว่า
ฮะ
ไปไวแท้เขาว่า
แบตสิเบิดครับ เมื่อคืนเบิ่งหนังโป๊ดึกบ่ได้ชาร์จไว้
เอาปิดไว้
ครับ ลาไปแล้วครับ